พยากรณ์ชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเงิน ชาวลัคนาราศีเมษในภพกดุมภะมีดาวพุธ ดาวมฤตยูให้พลังงานส่งผลให้สภาวะทางการเงินในช่วงเดือนนี้นิ่งสงบค่อยเป็นค่อยไป ใครที่ต้องการจะเร่งหาเงินในช่วงเดือนนี้ก็จะไม่เป็นที่น่าพอใจนัก ในภาพรวมการเงินดีไม่มีปัญหา งานในเรื่องของการงานในภพกัมมะไม่มีดาว ส่งผลให้งานหรือภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากช่วงที่ผ่านมามากนัก ความรัก ความรักในภพปัตตนิไม่มีดาวส่งผลโดยตรง แต่ก็ยังได้รับพลังงานจากดาวเสาร์ในภพลาภะ ส่งผลให้ความรักที่มีมาอาจจะมีปัญหาเพราะความเอาแต่ใจรวมถึง ใครที่มีปัญหาความรักผ่านมานานแล้วยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร จะพบทางออกจบปัญหาได้ในเดือนนี้ โชคลาภ ในภพลาภะมีดาวเสาร์ส่งผลให้สิ่งที่หวังตั้งใจมักจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต้องสู้อุปสรรคปัญหาจึงจะได้มา การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคยังไม่เหมาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ